ไม่ไหวแล้ว
No back side.
อ๋อใช่ใช่ใช่
This side.
แล้วทำไงดี
ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
ท่านอยู่ที่เดิมค่ะ
ท่านอยู่ที่เดิมค่ะอาจารย์เป็นนางแบบ
เนี่ยแล้วก็เดี๋ยว
รักกันไว้
รักกันไว้แล้วหันขึ้นไปไหว้หันข้างไปไหว้เอ่อ
หลวงพ่อหลวงพ่อโอเค
ใช่
หลวงพ่อเสก
ได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ
สองสาม
เอาป้ายไหม
สองสาม
รีบๆด้วยเขาก็ไม่เขาไม่โอเคนะนั่นน่ะ
เอาละหนึ่ง
Thank you
สองโอเคค่ะ
ขอโทษนะเอาป้ายเอาป้ายไหมไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่ต้องป้ายไม่มีแล้วหรอก
ป้ายมีป้ายไม่ทันแล้วค่ะ
ป้ายมีป้ายไม่ทัน
นี่เรานั่งได้ไหมเกรงใจ
บูลลี่อีกแล้วครับท่าน
ยืนกัน หน้านั่งเหมือนกันพระอาจารย์ระหว่างรอรถ
โอ้ทำไมไม่ได้อะทำไมหนูไม่ได้
โอ้ โอ้สีชมพู
ไม่ใช่
แต่ว่าคนที่สามเหลี่ยม
เข้าเห็น
เอาเลยค่ะ เอาค่ะกล้องค่ะในกล้องไปนั่งบังป้ายก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เขาลุกมาแล้วสองคนแล้วนะเร็ว
แม่มา แต่แม่มาจะดี
ๆ พี่คะถ่ายเลยค่ะ
จัดจัดระเบียบเลยนะคะ พอมันนั่งพอมันนั่ง เขาจะอันนี้พระอาจารย์นับเลยค่ะ โอเคค่ะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะคะเอาเลยได้ไหมคะ
พระขึ้นไปข้างบนได้เลยค่ะ
Yes, you can go one clockwise and from there the monks can go up and
ไปเลยไม่เขียนดีกว่าไปอธิษฐานไป
ไปเลยแม่
อธิษฐานอธิษฐานค่ะ
ต้องวนไปทางนู้นใช่ไหม
จับเลยนะคะเดี๋ยว
อธิษฐานจิตเลยเดี๋ยวภาพ
อาจารย์หัวอยู่นี่อาจารย์ เราต้องเวียนทาง
คณะเราจับเลยนะคะ
เขาเวียนทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวว่าเวียนทางนู้นโอเคเอาจับด้วยกันให้โยมจับด้วยนะ
หยุดไปด้วย
เอาเอาเอา
จ้า ดึงไปเลยโยมดึงให้พอกันเลย เยอะเหลือเยอะ
อาจารย์อาจารย์ครูมาด้านนี้ด้านนี้
พอพระครูไปข้างหน้าครับ
พระอาจารย์พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ข้างหน้านำเลยครับเดินหลบหลบพระอาจารย์นิดนึงครับ
อาจารย์พระครู
หลบพระหลบพระอาจารย์พระครูสิรินิดนึง พระอาจารย์ครับทางนี้เลยครับโอเคครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปไกลหน้า
เอาไว้ข้างล่าง
มาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิ อัน ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวา ขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก
เอหิปัสสิโก โอป นะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามี วกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิ สัพปุริสปุคาล เอสะภะคะวะโต วกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทา โยอาชาลิกรณิโยอนุตตรปุญญเกตังโลกาตา ติ ภะคะวะอะระหังสัม สัมพุทโธ ชาจรณะสามปันโนสุขโตโลกวิทุ ตโล สานังพุทโธภะคะวะ กาโต ติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก ปะ เวทิตาโพวิโยหิ ภะคะวะโต สังโฆ จุติปันภะ คะวะกสังโฆ ยะปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปะ ภะ คะวะกสังโฆ นิอาถาปุริสโปคาลาเอสะภะคะวะโต โยทักขิไนย อัญชลิกรณิโยอนุตตรปุญญ ตัง กัสสะ ติ หมดแรงอ่ะ
เป็นไรเป็นไร
สวดในใจโยมสวดในใจ
โอเคไปแล้วค่ะปล่อยพระไปเลยค่ะ
สวดในใจโยมสวดในใจ
สาธุ
เดินเดินไปต่อเลย
สา
ว่าต้อง
ลนลนลนไม่ลนให้เลย <laughs> ลนมานี่แย่งกันแน่ ใบใบนะใบนะลนลน
เราต้อง พ่อต้องมานั่งท่องยังกินจิสมุทยธรร
ไม่หล่น
เออเออ
มัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันติ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวจะหล่นครับ
เบ็ด
ผมไปนั่งท่องที่อินเดียบทเนี้ย
ได้ไหม
หล่น
เอ้ยเอ้ย
แต่นั่งนานนะ
แม่แบตข้าพเจ้าอ่อนแล้วนะครับท่าน
ผมเลย
เบ็ดเอาแล้ว
แบตอ่อนแล้วแม่
อืม
วันนี้คงได้แค่ไม่กี่คลิปไม่เป็นไร
หมดแล้ววันนี้เดี๋ยวไปชาร์จใหม่
หมด
นี่เราใช้ พุทธบริษัทอะไร ใช่ไหม ไม่ใช่คนศรีลังกาเลย คนศรีลังกาไม่รู้ เนาะ ครับตอนนี้เรา ได้ขึ้นไปพ่อเป็น
อ๋อพอรดน้ำ
พระในพุทธศาสนา
เอาน้ำไปรดต้น
ครับ
ขึ้นไปจ้ะเดี๋ยวซึกกันแล้วพอขึ้นไปแล้ว
เอางั้นเลยเหรอ
ใจเย็นครับพ่อ คุ้มเลยนะ ขึ้นไปแล้วสึกเลย
ศึกษาอยู่ครับศึกษาอยู่ เท่าไหร่ครับ ทำเท่าไหร่พ่อ ผมทำผมทำพ่อ เดี๋ยวมีอีกร้อยโอเค ก็ต้องใส่ร้าน เดี๋ยวยืมอีกร้อย ยืมอีกร้อยหนึ่ง ตังอยู่ในย่ามบนรถ เอาอีกสักร้อย ตัง
เงินทำบุญนะครับ
ทำบุญ ได้ได้ฝากทำบุญเมื่อกี้ผม เป็นบาทเก็บเลยทำ เงินไทยเงินศรีลังกา
ดอลลาร์ก็ได้นะสาธุสาธุ
ก็ดอกไม้ลง
ดอกไม้ลงลงก่อน
ลบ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 
ดอลลาร์ก็เอา
จับจับอยากจับด้วย โยมจับผ้าเลยเอาอธิษฐานอธิษฐาน
เดี๋ยว
ถ่ายรูปก่อน
คุณคุณแก้วตารบกวนหน่อยคุณแก้วตาช่วยหน่อย
ไอ้ที่กลางคืนนะคะเออกลางคืนน่ะดีใช่
เอาเต็มตัวไหมเต็มตัวตั้งสักภาพนึงขอตั้งสักภาพ เอาตั้งเห็นเห็นต้นโพด้วยไหมเอาแนวตั้ง เห็นต้นโพไหมคะ
เอา เอาเล็ดเล็ดว่าเลย
คุณแก้วตาจะถ่ายด้วยไหม
โยมเดินแล้วนะเดินแล้ว
ครับไปส่งแล้วนะโยมนะจ้าสาธุ
ได้จับ
สาธุอธิษฐานเผื่อโยม
Bhante, no camera.